สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆทำเนื้อตุ๋นสไตล์ตะวันตก หรือกุลาชนะคะ กุลาชเนี่ยเป็นอาหารสัญชาติฮังการี แล้วก็เป็นที่นิยมมากๆในประเทศเยอรมนีเลยค่ะ ถ้าเผื่อใครตอนนี้เบื่ออาหารไทยลองมาทำอาหารฝรั่งดูนะคะ ขั้นแรกก็เทน้ำมันลงไปในกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่หัวหอมกับกระเทียมลงไป หัวหอมกับกระเทียมเนี่ยเราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ผัดไปเลยค่ะ จนหอมกระเทียมเนี่ยมีสีออกเหลืองนิดหน่อย แล้วใช้เนื้อหมูและเนื้อวัวที่เราหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ ลงไปผัดเลย ผัดเนื้อหมูเนื้อวัวให้พอสุกแล้วก็เติมไวน์แดงลงไปค่ะ ในสูตรเขียนว่าใส่ไวน์แดง สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ แต่ที่เห็นในวิดีโอเนี่ยคือไวน์แดงหมดแล้วก็เลยใส่แค่นี้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้ จากนั้นเริ่มปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้นะคะยังไม่ต้องปรุงมากจนเกินไป เพราะว่าตอนท้ายสุดเนี่ยเราจะมาปรุงอีกรอบหนึ่งค่ะเสร็จแล้วเติมเนื้อมะเขือเทศเข้มข้นหรือภาษาเยอรมันเรียกว่าโทมาเทนมาร์กนะคะ ลงไปเลย เสร็จแล้วคนให้เข้ากัน จากนั้นเติมผงรสเนื้อนะคะลงไปต่อไปเป็นผงปาปริก้าค่ะ หรือผงพริกหวานนะคะ แล้วก็เติมพริกหยวกที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ หั่นเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เล็กๆ คนให้เข้ากันเลยนะคะ หลังจากนั้นเรามาเติมเมล็ดยี่หร่าแขกค่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆทุกคนจะรู้จักหรือเปล่านะคะ จะขึ้นรูปไว้ให้นะคะว่าหน้าตาเป็นยังไง และสุดท้ายก็ใส่ใบกระวานลงไปค่ะ ท้ายสุดเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ประมาณนี้นะคะ ให้ท่วมเนื้อ เพราะว่าเราจะตุ๋นเนื้อเป็นเวลานานค่ะ เพื่อให้เนื้อนั้นเปื่อยนะคะ ต่อไปใช้ฝาปิดค่ะ แล้วก็แง้มนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นเบาไฟให้ลงประมาณไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ เราจะเคี่ยวไฟอ่อนๆแบบนี้ไปประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ แล้วก็สุดท้ายมาเติมแป้งข้าวโพดหรือไม่ก็ที่เยอรมันนะคะ จะใช้ผงตัวนี้เป็นผงที่ทำให้ซอสของเราเนี่ยเหนียวมากขึ้น และสุดท้ายเลยนะคะ ก็ให้ชิมรสค่ะ ถ้าเกิดยังขาดเกลือก็ให้เติมเกลือหรือพริกไทยลงไปได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เสิร์ฟคู่กับมักกะโรนีแล้วก็โรสโคลหรือว่ากะหล่ำสีม่วงที่เขาเอามาดองนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ